คุณบอกรักฉันแต่ความจริงนั้น หลอกลวง บอกรักแสนห่วง ฉันติดบ่วงเสน่หา ออดอ้อนคำหวาน สาบสานซึ้งวิญญา บอกรักฉันสุดบูชา ปรารถนามาเคียงใจ รูปหล่อใจไรคุณเป็นผู้ชายกะล่อน หลอกยิงวัยอ่อน นอนสะอื้นช้ำสวงใน จีบยิงทั้งบาง สับรางกว่ารถไฟ ผู้ชายร้อยหัวใจ ฉันมองไม่เพราะรักคุณ คุณรักไม่จริง กรอกกริ่งมันลูกฟุตบอล แถมยังกะล่อน กว่าเจ้า อสูร สุภาพบุรุษออกลาย ในคราบนางบุญ น้ำใจทารุณหลอกฉันหัวมุนอยู่ตั้งนาน ลาคนเจ้าชู้ผิดพลั้งเป็นครูติเตือน น้ำตาไหลเปื้อนไม่แช่เชือนให้สงสารตัดรักพรักใส รักษาแผลใจไม่นาน แต่ขอกราบกราน อย่าคอยตามพลาน ฉันเลยคุณ